สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เขาอยากจะถามคุณว่า ดูซิเขาอยากจะถามอะไรคุณนะคะ อ๋อ อืม เขาอยากจะถามคุณว่า คุณคงรู้สึก อึดอัด รู้สึกลำบากใจ รู้สึก ผิดหวัง มากๆเลยใช่ไหมกับเขาอ่ะ คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันไม่เป็นไปดั่งใจที่คุณคิด มันไม่เป็นไปอย่างที่คุณวาดฝัน คุณคงผิดหวังกับเขามากๆ คุณคงเสียความรู้สึกกับเขามากๆ แล้วคุณคง ทนไม่ไหวอ่ะ จนคุณตัดสินใจ ตัดสินใจที่จะ ห่างจากเขาไป หรือหันหลังจากเขา เดินหนีเขาไป เพราะว่า คุณคง คุณคงเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจมานานแล้วใช่ไหม เป็นเพราะเขา ที่ทำให้คุณ เศร้าใจ ที่ทำให้คุณทุกข์ใจ ที่ทำให้คุณไม่มีความสุข ใช่ไหม อือหือ ถ้าเขาจะกลับมาง้อ ถ้าเขาจะกลับมาขอคืนดีกับคุณ คุณจะยังให้โอกาสเขาอยู่ไหม ที่เขาทำกับคุณ คุณคงจะเจ็บปวดมากใช่ไหม คุณคงจะเสียใจมากใช่ไหม แล้วคุณจะยัง ยินดีที่จะให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหรือเปล่า ตอนนี้ คุณคงไม่มั่นใจในตัวเขา แล้วก็ ไม่ไว้ใจเขาอีกแล้วใช่ไหม อืม เขาจะถามคุณว่าเอ่อ การที่คุณไม่มีเขาอยู่ในชีวิตอะ คุณมีความสุขหรือเปล่า มีความสุขมากกว่าตอนที่อยู่กับเขาไหม แล้วตอนนี้คุณ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใครไปแล้วหรือยัง มีคนใหม่ๆเข้ามา บ้างหรือยัง หรือว่าคุณเริ่มที่จะถูกอกถูกใจใครบ้างแล้วหรือยัง ตอนนี้ ในใจคุณยังมีเขาอยู่หรือเปล่า คุณยังคงคิดถึง หรือว่าคุณตัดเขาออกไปได้แล้วจากใจคุณ เขารู้ว่าก่อนหน้าเนี้ย คุณน่ะเคย เคยวาดฝันเอาไว้ เคย คิดเอาไว้ว่าเขาอะ คือคนที่ใช่สำหรับคุณ คือคนที่ คุณอยากจะใช้ชีวิตด้วย อยากจะ ตกลงปรงใจ อยากจะคบหาแบบจริงจัง เขารู้ว่าคุณเคยจริงจังจริงใจกับเขามากๆ แล้วก็วาดฝันถึงอนาคตที่สวยงามกับเขาเอาไว้ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย คุณยังรู้สึกแบบนั้นอยู่หรือเปล่า คุณยังมั่นคงในความรู้สึก ที่มีให้กับเขาเหมือนที่เคยเป็นมาหรือเปล่า ต่อให้เขาอะ จะอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณมากแค่ไหน แต่คุณเองก็คงไม่รับฟังอะไรแล้วใช่ไหม ตอนนี้ คุณดูนิ่งเฉย คุณดูเหมือนไม่ตอบสนอง ไม่ตอบรับความรู้สึกอะไรต่างๆ ถ้าเขาเข้ามาหาคุณ ถ้าเขาจะขอโอกาสคุณ จะขอเริ่มต้นใหม่ คุณก็คงจะ ไม่รับฟัง คุณก็คงจะนิ่งเฉยกับเขาใช่ไหม หรือไม่คุณก็คงจะไล่เขาออกไป คุณก็คงจะต่อต้านเขา แล้วก็ไม่เชื่อใจเขาอีกแล้ว ใช่ไหม อืม ดาบมาเต็มเลย ตอนเนี้ย ต่อให้เขาจะพยายามมากแค่ไหน พยายามพิสูจน์ความจริงจัง ความจริงใจกับคุณมากแค่ไหน แต่คุณก็คงจะมองไม่เห็นหรอกใช่ไหม คุณก็คงจะรับรู้ความรู้สึกของเขาไม่ได้หรอก เพราะคุณไม่เหลือความไว้ใจ ให้กับเขาแล้ว คุณดู ลังเล คุณดูไม่แน่ใจในตัวเขา แล้วคุณก็ดูหวาดกลัว ในตัวเขามากๆ กลัวว่า เขาจะทำให้คุณเจ็บอีก อย่างนั้นใช่ไหม กลัวว่าทุกอย่างที่ที่คุณเห็นเนี่ย มันจะเป็นแค่ภาพลวงตาใช่ไหม กลัวว่า คุณจะต้องกลับไปอยู่ที่จุดเดิมอีก คือคุณคิดลบกับเขามากๆเลย ใช่ไหม ทั้งหมดนี้เป็นคำถามจากเขานะ อืม และเขาอ่ะ ผู้อ่านรู้สึกว่าเขา เขามีความรู้สึกว่าคุณนะ เหมือน ไม่ เหมือนปิดหูปิดตาตัวเองอะค่ะ คือ คือไม่รับฟังอะไร แล้วคุณเชื่อความ ความรู้สึกของคุณ เชื่อความคิดของคุณมากกว่าสิ่งที่เขาพยายาม จะแสดงออกให้คุณเห็น ต่อให้เขาแบบทำดีกับคุณแค่ไหน พยายามแค่ไหน คุณก็ยังจะแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ ในใจอะ คุณก็ยังแบบมีความ ลังเลในใจ มีความแบบ เอ๊ะ จะดีจริงหรอ หรือแค่แกล้งทำ เสแสร้งหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย คือเหมือนคุณไม่ไว้ใจเขาเลยอะ แล้วคุณ คุณติดอยู่แต่ในความคิดที่มันเป็นลบกับคนคนเนี้ย อืม แล้วคุณก็ เหมือนมีภาพอยู่ในหัวของตัวเองอยู่แล้ว แล้วคุณก็เชื่ออยู่อยู่แบบนั้น ต่อให้ภาพตรงหน้า การกระทำของคนตรงหน้าเขาจะทำอะไรยังไง มันก็เหมือนแบบ ไม่เข้ามาสู่โสตประสาทของคุณอะมันไม่เข้าหู มันไม่เข้าตาคุณ เพราะในใจคุณมันมันดันคิดลบกับคนคนนี้ไปแล้ว ด้วยความหวาดกลัว ด้วยความเจ็บปวดที่อะไรต่างๆอะที่คุณได้ผ่านมาค่ะ มันก็เลยแบบ หล่อหลอมให้คุณกลายเป็นคุณแบบทุกวันนี้ทำให้คุณกลัวคนคนนี้ไป กลัวที่จะเปิดใจ กลัวที่จะแบบ ยอมรับ ว่าเขาแบบพยายามที่จะเปลี่ยนแปลง หรือพยายามที่จะทุ่มเท พยายามที่จะทำตัวดีเพื่อคุณอะไรอย่างเงี้ย ทำยังไงคุณก็ไม่เชื่อ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่ากรรมตามสนองหรือเปล่า หมายถึงกรรมตามสนองคนนั้นน่ะนะ กรรมตามสนองเขาอะนะ เออ เขาคงทำกับคุณไว้เยอะอะ <laughs> อ่ะ สุดท้ายเขาอยากจะถามอะไรคุณ ถ้าเขาเขาอยากจะถามว่า ถ้าเขาอะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบ เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยอะ แล้วก็ยอมแพ้ให้คุณทุกอย่าง ยอมให้คุณชนะ ยอมให้ ยอมทุกอย่างที่คุณต้องการอะ คุณจะ คุณจะกลับไป เป็นเหมือนเดิมได้ไหม คุณจะกลับมามีความรู้สึกกับเขา เหมือนเดิมได้หรือเปล่า ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาแบบ อืม พยายาม เหมือนแบบเขากลัวจะเสียคุณไปมากๆอะ แต่รู้ตัวช้าไปหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่แบบมันเหมือนกับ โอกาสสุดท้ายแล้วอะ ถ้าเขาไม่ขอร้องหรือไม่ทำอะไรเลย ไม่พูดอะไรเลยก็คือ ก็เท่ากับว่าไม่มีโอกาสนี้เลย แต่ถ้าเขาทำอย่างน้อยเขาได้ลอง ยื่นข้อเสนอกับคุณหรือได้ลองทำอะไรบางอย่าง ได้ลองพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง ได้พยายาม take action ทำอะไรให้คุณเห็นน่ะ เขาก็มองว่าเนี่ย อย่างน้อยๆมันก็เป็นโอกาสครั้งสุดท้าย แล้วคุณจะตัดสินใจยังไงก็ ก็แล้วแต่คุณ แต่ว่าเหล่านี้คือคำถามในใจเขาที่เขาอยากจะถามคุณ ที่เขามีความ มีความสงสัย มีการตั้งคำถามอยู่กับตัวเองอะค่ะ ว่า เออ อย่างนั้นอย่างนี้ คุณรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม อะไรแบบเนี้ย โอเค ก็ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ